เครื่องซักผ้าเสียทำงานค้างน้ำล้นถังสาเหตุเกิดจากเซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำเสียเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจเช็คเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำในคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คอาการเสียของเครื่องซักผ้าซึ่งตรงนี้เป็นเครื่องซักผ้าของ LG สิบสี่กิโลกรัมนะครับนี่ก็คืออาการเสียที่ทางเจ้าของเขาแจ้งมาก็คือว่าเครื่องมันค้างไม่ทำงานแล้วก็น้ำล้นออกจากถังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คอาการเสียเบื้องต้นกันก่อนครับ test การทำงานก่อนที่จะทำการแกะซ่อมนะครับผมก็เดี๋ยวผมกดปุ่ม power นะครับ test อาการเสียกันก่อนนะกด start เลยครับผมก็เครื่องกำลังชั่งน้ำหนักผ้าแล้วก็ลองเลือกโปรแกรมนะครับ ครับตอนนี้เครื่องจ่ายน้ำเข้าแล้วนะครับเครื่องปล่อยน้ำเข้าแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเปิด ประตูตรงนี้ได้ไหมฝาเนี่ยอ่าเปิดได้อยู่นะครับเมื่อกี้ ในตอนที่เลือกโปรแกรมมันไม่สามารถเปิดได้นะครับคือ อาการที่เขาบอกก็คือว่าน้ำมันจะล้นถังไปเลยนะครับซึ่งอาการตรงนี้ที่เคยซ่อมมาก็คือว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายยางเซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำอาจจะเสื่อมสภาพหรือหลุดนะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คดูก่อนนะแต่ก่อนที่จะแกะก็คือว่าเราก็ต้องทดลองก่อนนะครับว่ามันเป็นไปตามที่ทางเจ้าของเขาแจ้งหรือไม่นะครับ นี่เดี๋ยวรอก่อนนะครับสักพักหนึ่ง ครับผมก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เครื่องนะครับสั่งเติมน้ำมาได้สักพักหนึ่งมันจะขึ้นอ่า error นะครับ หนึ่ง อี โค้ด error หนึ่ง อี ถ้าเป็นของเครื่องซักผ้า LG รุ่นอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับ อ่าหมายถึงว่าเครื่องไม่จ่ายน้ำเข้าหรือว่า เครื่องใช้เวลานานจนเกินไปในการจ่ายน้ำนะครับเนี่ยแต่ว่าที่เราเลือกโปรแกรมซักนะครับก็คือไม่มีผ้าเลยคือตรงนี้น้ำมันเลือกไว้ในระดับต่ำสุดก็คือระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปิดดูน้ำก็คือว่า เมื่อเลือก ระดับน้ำตำแหน่งหนึ่งนะครับระดับหนึ่งเนี่ยตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วมันเกินระดับครึ่งมาแล้วนะความจริงเครื่องซักผ้ามันจะต้องสั่งให้เครื่องทำงานแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าน้ำมันไหลเบาทำให้เวลาในการเติมน้ำเนี่ยนานโปรแกรมเครื่องซักผ้าก็เลยมองว่ามันใช้เวลานานจนเกินไปในการเติมน้ำทำให้ขึ้น error code หนึ่ง อี นะครับซึ่งบางครั้งเจ้าของเขาก็บอกว่าเออบางทีน้ำก็ล้นถังไปเลยแต่ตรงนี้นะครับ ที่ผมสันนิษฐานไว้นะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่น้ำไหลเข้าช้าแต่ว่า ความจริงน้ำในระดับนี้ก่อนที่มันจะ error นะครับมันเกินระดับหนึ่งไปแล้วล่ะเห็นไหมครับระดับน้ำก็สูงอยู่ แต่ มันเกิดปัญหาที่ว่าเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำเนี่ยมันอาจจะเสียมันไม่เช็ค นะครับว่าระดับน้ำถึงจุดแล้วมันก็เลย ปล่อยสั่งให้เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับก็ทำให้ขึ้น error code หนึ่ง อี ขึ้นมาประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแกะเช็คฝาครอบด้านหลังนะเพื่อเช็คตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำและเช็คสายไฟ control ตรงนี้ก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากหนูกัดแทะสายไฟขาดก็เป็นได้ขันสกรูนะครับตรงนี้มันจะมีสกรูล็อกฝาครอบด้านหลัง สองตัว แกะตัวนี้เพื่อเช็คสภาพสายยางด้วยนะครับ ว่า มันเก่าแข็งกระด้างเสื่อมสภาพหรือไม่ครับผม ครับผมเมื่อถอดสกรูตรงนี้ออกแล้วนะครับ ใช้ไขควงแบน นะครับ เพื่องัด ฝาครอบตรงนี้ออกไหมออกง่ายๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ออกแล้ว เมื่อแกะฝาครอบออกมาแล้วนะครับ ก็ตรวจเช็คสายไฟ control อย่างละเอียดเลยนะครับ บางทีอาจจะมีหนูกัดแทะสายไฟขาดก็เป็นได้โดยเฉพาะไอตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำเซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำนะครับ สังเกตได้อย่างไรนะครับ ก็คือเป็นตัวกลมๆตรงนี้นะครับนี่นะ มันจะมีสายไฟ control ต่อเข้าตรงนี้และที่สำคัญคือถ้าเรางัดออกมานะครับเรางัดออกมาเลยเนี่ยครับ มันจะมีเป็นเขี้ยวล็อก ตัวกลมๆนะครับ เขี้ยวล็อกไว้อยู่ดัน ดันเพื่อดึงออกมาครับ ดันให้ปลดล็อก ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำของเครื่องซักผ้านะครับ สังเกตว่าด้านล่างมันจะมีสายยางใสๆแบบนี้นะ อ่ะเนี่ยครับ ให้ตรวจเช็คสายยางใสๆตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันเก่าเสื่อมสภาพแข็งกระด้างหรือไม่ลองบีบดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าบีบแล้วแข็งๆกระด้างนี่ครับ หรือสีมันเป็นสีน้ำตาลเข้มๆไปเลยนะ แสดงว่ามันเก่าเสื่อมสภาพมีผลนะครับ ถอดสาย connector ตัวนี้ออกเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน นี่ นะครับเดี๋ยวเราก็ปลดล็อกด้านล่างด้วย ตรงนี้นะครับ แกะออกเลย มันจะเป็นล็อกเหมือนกันครับ ถอดสายยางมาดูนะครับ ถ้าถอดสายยางจะมีน้ำพุ่งออกมา เห็นไหม นี่ เมื่อน้ำพุ่งออกมาตรงนี้ ถ้าเราสวมสายยางเข้าไป น้ำมันจะดันนะครับทำให้ตรงนี้มันเป็นแรงดันต่อเข้าไปที่ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำด้านบนนั่นเองนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็สายยางไม่น่ามีปัญหานะครับ นี่บีบบีบดูแล้วก็ยังนิ่มอยู่ โอเค ผมดึงขึ้นมาเลยนะครับ ดึงสายยางขึ้นมา ดึงตัวเซ็นเซอร์ วัดระดับน้ำขึ้นมา เห็นไหม ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ นี่มันจะต่อถึงกันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คข้างนอกกันครับผม วิธีการเช็คเบื้องต้นเลยนะท่านผู้ชมครับ ถ้าเครื่องมัน error อยู่เนี่ย ให้ท่านผู้ชมถอดสายยางที่ด้านหลังออกมานะครับตอนที่มันเติมน้ำอยู่แล้วลองเป่าดูนะครับ เป่าแล้วถ้าเครื่องมันทำงานก็แสดงว่าเซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำตัวนี้มันเสียนะครับ แต่ถ้าเป่าแล้วยังไม่ทำงาน มันก็มีโอกาสไอ้ตัวนี้ก็เสียได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดออกมาเช็คอีกอีกรอบหนึ่งโดยเบื้องต้นก็คือว่าต้องนี่ดูสภาพของสายยางใสๆตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันขุ่นแข็งกระด้าง มันทำให้สายยางใช่ไหมมันรั่ว มันรั่วออกตรงนี้มันทำให้เซ็นเซอร์มันเช็คไม่ได้นั่นเอง โอเคนะ วิธีอีกอันนึงนะครับ ให้ลองใช้ปากเป่าดูแล้วก็สังเกตนะครับ ใช้หูฟังดูนะ นี่นะลองเป่าดู เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม ปกติเซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำถ้าเราเป่าตรงนี้นะครับ มันจะต้องไม่มีเสียงลมออกนะครับ นี่นะ อีกทีนึง นี่ได้ยินเสียงลมออกตรงนี้นั่นแสดงว่า อ่ามันรั่วนะครับ เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตัวนี้มันรั่ว ตอนนี้นะครับอ่าได้ซื้อตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตัวใหม่มาแล้วเห็นไหมครับนะใสๆใหม่ๆเลยนี่รุ่นเดียวกันนะครับ เห็นนะก็วิธีการนะครับ ผมจะลองใช้ เป่านะครับปากเป่าตรงนี้เลยนะ สังเกตนะ ถ้าเราเป่าเนี่ยมันจะได้ยินเสียง เหมือนภายในมันมีการเคลื่อนไหวดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีเสียงลมรั่วออกอีกทีนึงนะครับ ไม่มีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวเก่านะอีกทีนะดูนะ ชัดเจนนะครับนี่อันนี้ค่อนข้างชัวร์ละว่าเป็นปัญหาที่ เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตัวนี้มันเสียนะครับทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนเลยวิธีการเปลี่ยนง่ายๆเลยครับก็ใส่ตามตำแหน่งเดิมนะครับสวมสายยางแล้วก็เสียบ connector เข้าไปเท่านั้นเองมาเลยครับครับก็ตรงนี้นะครับเราก็สอดสายยางตรงนี้นะเข้าไปในตำแหน่งรูเหมือนเดิมนะครับสอดเข้าไปมันจะมีรูของมันอยู่แล้ว นะครับสอดเข้าไปให้สายยางมันโผล่ลงไปข้างล่างเลย นะครับนี่ เห็นไหม เมื่อสอดเข้าไปสายยางจะโผล่ด้านล่างแล้วเห็นไหมครับตรงนี้นะทีนี้ก็เสียบตัว connector เข้าไปตามตำแหน่งเดิมเท่านั้นเองนะครับก็ต้องเสียบให้ลงล็อกนะครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับเสียบง่ายๆเลยตามเดิมครับผมเสียบเข้าไป นี่ นะครับเสียบให้สุดนะแค่นี้เอง อ่ะนะครับ เสียบสุดแล้วทีนี้ก็ดันลงนะครับมันจะเป็นล็อกของมันนะจัดตำแหน่งนะครับดันลงเท่านั้นเอง นี่ก็ทีนี้เรามาดูล่างนะครับก็สายยางตรงนี้ก็ต่อมาจากด้านบนก็ไอตัว สปริงตัวล็อกตรงนี้นะครับพอดีเลยนะตัวเก่านี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะเราก็เอาสปริงตัวนี้นะครับ พอดีเลยนะปกติมันไม่มีให้นี่สปริงตัวนี้นะ นะครับ เอาสายยางสวมเข้าไป นี่ สวมให้สุด นะครับ แล้วก็ ใส่สปริงตัวนี้เพื่อเป็นการรัดนะครับนี่มันจะป้องกันการรั่วเลย ไอ้ปลอกสีดำๆปลอกยางตัวนี้เราก็เอาใส่ตรงตัวล็อกเลยนะครับมันจะได้มีแรงยึดเกาะแน่นนะครับนี่นะแน่นเลยนะเห็นไหม ไม่ไม่หลุดละนะครับประมาณนี้ครับผมครับผมก็ประกอบเลยนะ นะครับ วางในตำแหน่งเดิมให้ตรงล็อกนะครับ กดลงเท่านั้นเองนะตรงนี้ สามสกรูเท่านั้น โอเคนะครับสองตัวเท่านั้นเองปิดด้านหลังเครื่อง นะครับก็ สังเกต ใส่ให้ตรง ร่องของมัน สกรูให้ครบทุกตัวนะครับ สี่ตัว โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยครับก็เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับกดโปรแกรม เริ่มใหม่นะครับนี่ กดปุ่ม power นะครับก็ ผมจะตั้งระดับน้ำไว้ในตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็ลองกดสตาร์ทเลยนะ นะครับ นี่ ครับผมก็เวลาที่น้ำมันค้างอยู่ในถังตรงนี้นะครับแล้วเรากดเลือกโปรแกรมใหม่เนี่ยมันจะคายน้ำออกหมดเลยนะครับสังเกตนะครับมันคือมันจะคายน้ำออกก่อนนะแล้วก็คือเป็นการเริ่มโปรแกรมใหม่เลยครับเพราะฉะนั้นน้ำในถังเมื่อกี้คือมันจะปล่อยออกหมดเลย นะครับนี่ แต่ถ้าเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นทั่วไปเนี่ย นะครับมันก็จะ ต่อเนื่องนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้คือมันปล่อยน้ำออกหมดเลย เดี๋ยวเราก็ต้องรอระดับน้ำใหม่นะครับครับผมก็ตอนนี้คือเครื่องมันเติมน้ำแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เติมน้ำเข้าไปแล้วนะ จะดูนะครับว่า มันจะทำการซักหรือไม่ เติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับก็คือระดับน้ำก็คือเลือกไว้ระดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เติมน้ำเข้าไปก่อนแต่ทีนี้ก็ผมปิดฝาถังไว้เลยนะครับ ส่องดูก่อนนะครับใช้ไฟฉายส่องดู นะครับสังเกตเห็นระดับน้ำน้ำไหลเข้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้ เครื่องซักผ้า สั่งทำงานแล้วนะครับ เห็นนะ ก็เดี๋ยวผมลอง ตั้งระดับน้ำเพิ่มนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับก็ผมลองกดเลือกระดับน้ำไปตำแหน่งสามดูนะครับเพิ่มดู ต้องสต็อปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวนะ นี่ ตำแหน่งสามครับผมสตาร์ท อ่าเห็นไหมครับตอนนี้เครื่องเติมน้ำแล้ว สังเกตนะครับ ผมกดเพิ่มระดับน้ำนะครับไประดับสามนะตอนนี้เครื่องเติมน้ำแล้วนะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวดูนะครับ ก็คือว่าไม่มีการล้นถังแล้วก็ไม่มีการ error แล้วนะครับสังเกต นะครับ ก็เมื่อเลือกระดับน้ำไประดับสามนะครับก็เติมน้ำเข้ามาตอนนี้เครื่องก็ทำงาน นะครับ นี่ลองปรับไประดับสี่บ้างนะครับกด stop นี่ระดับสี่กดสตาร์ท ฮะเติมน้ำเข้ามาแล้ว ก็คือถ้าในลักษณะนี้คิดว่านะครับน่าจะโอเคแล้วล่ะ นะครับ ก็ตอนนี้มันใกล้ค่ำนะครับดีนะที่ มีไฟฉายพกมาด้วยนะครับไม่งั้นไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอเค ก็คือน้ำมันค่อนข้างไหลเบาอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะ นะครับถ้าน้ำไหลเบานี่ คือโปรแกรมมันก็เช็คด้วยนะครับถ้าแบบ ใช้เวลานานจนเกินไปในการเติมน้ำเนี่ยเครื่องมันก็จะ error เหมือนกันนะครับ นี่ซึ่งตรงนี้เราต้องวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้ให้ได้นะครับว่ามันเป็นปัญหาที่จุดไหนว่าเป็นปัญหาที่วาล์วจ่ายน้ำหรือว่าน้ำจ่ายน้ำช้าหรือว่าเป็นที่เซ็นเซอร์ตัววัดระดับน้ำเสียนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นไปก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็ ตอนนี้ตั้ง เลือกระดับน้ำไว้ที่ระดับสี่นะครับ เครื่องซักผ้าทำงานแล้วนะครับนะ นี่ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผม ประมาณนี้ ครับผมก็สำหรับการซ่อมเครื่องซักผ้า LG อินเวอร์เตอร์ สิบสี่ กิโลกรัมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็สาเหตุก็คือว่าเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำตัวนี้เสีย ซึ่งตรงนี้เมื่อกี้นะครับผมก็ลืมบอกไปนะ ในการที่เรา ซื้อ ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องวัดความยาวของสายยางด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับเช็คดูแล้วสายยางเส้นเดิมตัวนี้นะครับ มันอยู่อยู่ในสภาพดีเราสามารถ ดึงนะครับใช้สายยางตัวเก่าตัวนี้ได้เลย หรือถ้าจะใช้สายยางเส้นใหม่นะครับ ให้วัดความยาวด้วยนะนะครับ วัดความยาวให้เท่ากัน นะให้เท่ากันเลยนะ เพราะมันมีผลต่อระดับน้ำนะครับถ้าสายยาง ของเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับ มันจะยาวกว่าเส้นเดิมนิดหน่อยนะครับ เราก็ต้องวัดให้เท่ากัน เพราะมันมีผลต่อการเลือกระดับน้ำนั่นเอง โอเคนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคน ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ